ถานะนี้ อย่าลืมว่าเราสองคนต่างเริ่มมาโดยการเป็น Miss Grand ทุกคนมีเป้าหมายชัดเจนว่าโอเคอยากเป็น Miss Grand Thailand ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ฟ้าได้ Miss Grand Thailand แล้วเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสตรงนี้จุดตรงนี้เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะประกวดแล้ว อยากให้ส่งกำลังใจให้พี่เขาเยอะๆไม่อยากให้มีเรื่องที่มันแบบมาทำให้พี่เขาแบบบั่นทอนจิตใจอะไรเงี้ยวันนั้นเหมือนมีคนตัดว่าพี่ฟ้าขึ้นสเปซแล้วบอกว่าพี่ฟ้าเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่พี่เขาไม่เคยบอกจนมันต้องถึงขนาดไหนถึงต้องออกมาพูดให้คนได้แบบได้รู้อะเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยใจดีกับพวกเราแล้วก็ทุกๆคนหน่อย จริงๆชาเองก็ไม่ใช่คนโลกสวยอะไรหรอกนะทุกครั้งที่แบบ เวลามีเรื่องอะไรเราก็ไม่ได้อยากจะนิ่งเราก็ไม่ได้อยากจะเงียบเราก็อยากจะระบายออกมาบ้าง แล้วแต่ทุกครั้งที่เห็นอะคือเวลาส่งข้อความว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะนั่นคือเราก็บอกตัวเองด้วยเหมือนกันว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเธอเหมือนกันนะหลอด มันไม่มีใครหรอกชอบโดนด่าชอบโดนติ โดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเรื่องบางเรื่องอะคุณคิดกันไปเองด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนพูด แล้วคุณเอาหลักฐานมาจากไหนว่าเราพูด มันมีช่วงหนึ่งที่โดน ไม่ใช่ช่วงหรอกก็หลายช่วงที่โดนแล้วมันรู้สึกว่า นี่เราผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอเราผิดอะไรเหรอ บอกได้ไหมว่าเราผิดอะไร นางงาม10คนเขารักกันมากพวกคุณตีกันเองแล้วสุดท้ายก็มาโยนความผิดให้เราอะไรเงี้ยมัน เรามองว่ามันไม่แฟร์อ่ะ ขออภัยค่ะ <laughs> คือมันแค่อยากพูดเฉยๆเพราะว่ามันอยากให้เข้าใจตรงกันด้วยแหละ ทำไมไม่ออกมาบอกแฟนคลับบ้างนู่นนี่นั่น คือแฟนคลับที่ดีเขาก็คงจะคิดได้อะ เราเองก็อยากใช้ชีวิตวัยรุ่นของเราอยู่เข้าใจไหมแบบ จากที่เราเคยเที่ยวใช่ไหมเราไม่ได้เที่ยวเลยอะเศร้ามากเลย มีคนชอบมีคนไม่ชอบใช่นี่ก็คือสิ่งที่บอกประจำว่า บอกทุกคนด้วยว่ามันจะมีคนที่ทั้งชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเรานะเราไม่สามารถทำให้ใครมาชอบเราได้แบบ ทั้งโลกหรอกเราเองยังไม่ชอบเลยอ่ะเราเองยังไม่ชอบคนนี้คนนั้นคนนั้นเลย คือชาไม่เคยออกมาพูดเลยแล้วคิดว่า ยังจำได้เลยถ้าเราออกมาพูดมันจะกลายเป็นว่าเราผิดคำพูดกับตัวเองหรือเปล่าที่เราบอกว่าทำไมต้องออกมาพูด แต่แค่อยากให้เข้าใจตรงกันเพราะนี่จะเป็นไลฟ์แรกและไลฟ์สุดท้ายที่จะพูดอะไรแบบนี้ เราไม่อยากมาเสียเวลาพูดในสิ่งที่หลายๆคนควรจะคิดเองได้ กรีดมันออกมา <laughs> ไม่ได้นิติดา เดี๋ยวไปกินในสระว่ายน้ำ มันมีคนที่ไม่เข้าใจแหละก็มีเราก็รู้ มีคนที่อินมากๆอันนี้เราก็รู้ แต่เราสองคนหนูพี่ฟ้าทุกๆคนเราก็มีชีวิตของตัวเองมันมีชีวิตที่แบบ ก่อนหน้านี้เราเป็นยังไงตอนนี้เราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อ่ะมีชีวิตที่ได้ไปเที่ยวได้ไปเจอเพื่อน ได้รู้จักคนมากขึ้น เราไม่สามารถตีกรอบ <laughs> ขออภัยค่ะเราไม่สามารถตีกรอบ <laughs> ขออภัยค่ะเราไม่สามารถตีกรอบให้ใครได้ <laughs> จัดห้องเสร็จยังเสร็จแล้วเหลือเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อนี่ตู้กระจก มาใส่ของ <laughs> พวกเธอแซวอีกแล้วนะ ไม่อยากให้บรรยากาศมันครึมๆเครียดๆ เดี๋ยวเอาหัวจุ่มชักโครกก่อน ค่ะไม่มีควบกล้ำขออภัยค่ะ เราก็ไม่ได้อยากมาพูดในสิ่งที่ทำให้คนเครียดหรอกแต่ว่าบางทีเราก็ต้อง บางอย่างบางเรื่องอะเราไปเจอมาเราก็อยากจะพูดอธิบายให้เข้าใจโดยรวมเราไม่อยากมานั่งอธิบายทีละคนทีละคนอะไรเงี้ย อันนี้ตั้งแต่2 วันที่แล้วน่าจะเน่าแล้วมั้ง เหมือนที่มีประโยคนึงบอกว่า จิ้นอย่างมีสติเดี๋ยวอึดอัด เราอ่ะไม่อึดอัดหรอก แต่คนอ่ะจะทำให้เราอึดอัด วีวอวีวอมารับนี่ค่ะมาเลยค่ะทางนี้ค่ะ รู้ว่าทำไมเราถึงอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้หลายๆคน เพราะบางทีเราเองก็อยากจะรับมันเหมือนกัน ซิกาดูสหรอ ซิกาดูสอุ้ย เหมือนนิ้วก้อยจะเกร็งไม่ไหวแล้วอะ จริงๆชาไม่ค่อยอยากจะระบายอะไรกับโซเชียลหรอกมันเป็นดาบสองคมเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเอาไปนั่นอีก แต่ว่านะทำอะไรไม่ได้ วิธีการระบายก็คือ ดูวิว ปล่อยใจจอยๆม่วนๆ เพชรมาแล้วเพชรนี่ไลฟ์ไอ้นี่ รออยู่เนี่ยเสร็จแล้วบอก แต่ทุกคนไม่ต้องแบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรนะ <laughs> ไลฟ์โค้ชไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้อะไร แต่ทุกคนไม่ต้อง คิดมากไม่ต้องเอ้ยถ้าทำอย่างนี้เขาจะอึดอัดไหมแล้วก็ปล่อย อยากทำอะไรทำเลย ระบายที่ดีคือระบายสีแมน อยากทำอะไรทำเลยแต่แค่ให้มันมีขอบเขตให้มันแบบว่า ทำแล้วมันไม่ส่งผลกระทบต่อใครเลยยิ่งดี ส่วนเรื่องแท็กนะคะพวกแท็กนู่นนี่นั่นนี่มองว่าโซเชียลมันควบคุมไม่ได้อะแต่ว่าอันไหนที่รู้สึกว่าทำไปแล้วน่าจะโดน คอมเมนต์แน่ๆก็เอาก็ไม่ต้องทำ เนาะ มันก็มีคนที่ชอบเราสองคนและไม่ชอบเราสองคนเราก็ต้องคิดในส่วนตรงนี้ด้วยแล้วก็มีบ้านคู่แล้วใช่ไหมนี่ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้คนแบบไม่เคว้งอ่ะเอ้ยเรามีที่ไปนะถ้าเราแบบ support เขาสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็ว่าไม่ได้หรอกว่าบางคนเขาก็อยากจะ support คนเดียว แต่แค่บางที คนเรามันมีวิธีการจัดการปัญหาวิธีการจัดการชีวิตที่มันต่างกันเหมือนที่บอกไปชาเป็นคนที่ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย จะไม่พูดจะเงียบจะเก็บเอาไว้แล้วก็จะปล่อยออกมาในที่ของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองเช่นไปเจอเรื่องเครียดมากลับมาในห้องก็จะให้มันจบออกไปแค่อยู่ในห้องพอออกไปข้างนอกแล้วก็ใช้ชีวิตของเราปกติเอาเรื่องเครียดมาทิ้งไว้ที่ห้อง แค่นั้นเราไม่ได้อยากจะมา บอกให้ใครรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเป็นอะไรนู่นนี่นั่น รู้สึกว่า มันไม่ได้มีคนที่อยากรู้เรื่องเราขนาดนั้น แล้วชาก็มีเพื่อนที่สนิทที่เขาจะรู้ว่าจริงๆแล้ว ชาเป็นยังไงเนี่ยจะคุยกันตลอดนางก็ทักมาบอกเวลามีดราม่าบอกว่าถ้าไม่ไหวก็บอกนะเดี๋ยวมาหาอะไรเงี้ย ไอ้บิ๊กน่ะคนที่เป็นตุ๊ดวันนั้นน่ะ คนนี้เขาจะรู้ทุกอย่างแทบจะไม่ต้องพูดเลย หลายๆคนก็ควรจะ เอาความคิดคำคิดคำพูดเนี่ยลองไปปรับใช้กับตัวเองได้บ้างก็ดีนะอย่างเช่นแบบเราไม่จำเป็นจะต้องอคติกับใครตลอดเวลาก็ได้ลองปล่อยมันบ้างลองปล่อยมันบ้างก็ได้ไอ้การอคติทิฏฐิที่มีต่อกันอะไรเงี้ย ชาจัดการตัวเองได้ จะบอกว่าถึงแม้จะอายุ23อะแต่ที่ผ่านมาก็เจอเรื่องมาหนักเหมือนกันก็เจอมาเยอะเหมือนกันแต่แค่ไม่เคยได้พูดที่ไหนหรือว่าไม่เคยมี ที่ไหนให้ได้พูดแค่นั้นแล้วเราก็ไม่อยากจะมานั่งแบบปล่อยแต่ toxic ให้แฟนๆเข้าใจปะอยากจะแบบทุกครั้งที่เจอเรา อยากให้มีแต่ความสดใสอะไรเงี้ยยกเว้นไลฟ์นี้แล้วกันเป็นไลฟ์เดียวที่รู้สึกว่ามันตึงเครียด มีสิ่งหนึ่งที่บอกตลอดกับตัวเองว่า อยากส่งต่อสิ่งดีๆส่งต่อความสุขให้ทุกคนเพราะถ้าวันนึงเราไม่อยู่แล้วเนี่ยถ้าเรา ทุกคนก็ต้องตายเนาะถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยคนจะได้จำว่าอ๋อชาลอตมีแต่สิ่งดีๆมีแต่แบบความสดใสให้อะไรเงี้ย แต่เราก็คงไม่ได้เป็นคนสดใสแบบ 100% แล้วก็ต้องมีมุมที่เราแบบ ร้ายๆบ้างแหละแต่อย่าให้ร้ายเลย เราไม่ได้อยากทำแบบนั้นเราไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแล้ว ชาวทะเลชาวทวิตเตอร์ทะเลอาจจะไม่ได้เข้าทวิตนะไม่ต้องน้อยใจนะเดี๋ยวจะให้แอดมินเนี่ยส่ง cap คำพูดในด้อมเนี่ยลงไปให้เดี๋ยววันไหนโอเคเดี๋ยวจะกลับมานะคะ ช่วงนี้เครียดเพราะว่าไม่มีหมอลำให้ปลดปล่อยใช่ไหม ด้อมบ้านคู่น่ารักทุกคนใช่เพราะว่า เหมือนได้เคยได้คุยกับด้อมคู่นะแล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างว่าหนึ่งคือเขาไม่ได้ support แค่เวลามีงานคู่อย่างเดียว เขา support แบบเวลามีงานเดี่ยวเขาก็ support ตัวบุคคลด้วย มีคนจีบหรือยังโอ้ <laughs> ก็มีแต่ไม่ได้เยอะ อีกอย่างคือเราไม่รู้ว่ามีไหมแต่คือเราก็ไม่ได้ตอบ <laughs> เราก็ไม่ได้ตอบเราไม่ได้อยาก มีแฟนอะพูดตรงๆอยากทำงานนะเพิ่ง23เองขอทำงานก่อนได้ไหมอะ ขอให้มีในสิ่งที่เราต้องการก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาจีบอะไรเงี้ยก็คุยแล้วแต่ใจว่าอยากคุยไหม support พลังใบ พลังใบคือโคตรโชคดีที่ได้เจอพวกพลังใบเลยนะในปีเนี้ย เปิดผับหรอ บอจะไปแล้วน้ำเพชรตามแล้วเนี่ย อันนึง <coughs> ไหนอะ เสร็จยัง มีออดี้ก่อนค่อยมีแฟนเผลอๆนะถ้ามีทุกอย่างเราไม่ต้องมีแฟนก็ได้ ไม่ต้องห่วงทุกคนชาไม่มีแฟนยังไม่มีแฟน จะไม่มีด้วยเร็วๆนี้ไม่มีหรอกขอทำงานใช้ชีวิตก่อนให้พ่อแม่สบายให้เราสบายให้เรามีในแบบ มีเลี้ยงตัวเองก่อนอะมีบ้านมีรถ มีทุกอย่างคือสำหรับชามองว่าการที่จะมีแฟนคนหนึ่งอะมันไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นใครก็ได้มันต้องเป็นคนที่เรามั่นใจแล้วว่าเอ้ยคนนี้มันสามารถอยู่กับเราได้สามารถ support เราได้เป็นhealthy relationship ให้ได้นี่เคยเจอ toxic relationship มารู้สึกว่าไม่อยากเจอแล้วถึงแม้จะ23ก็จริงนะแต่เราก็อยากมีความสัมพันธ์อยากมีคู่ที่มันสามารถคบกันไปได้นานๆอะไรเงี้ย ไม่อยากแบบต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่อะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าเอ้ยจะต้องมีแฟนเร็วๆนี้หรืออะไรเงี้ยขอโฟกัสเราก่อนดีกว่า ถ้ามันวันหนึ่งมันจะมีมันก็มี จะ support จนกว่าจะได้ออดี้เดี๋ยวขึ้นรถเมล์เองทุกคนถ้าจะ support ชานะอยากให้ทุกคน support ในทางที่แบบตัวเองก็ไม่ลำบากด้วยอ่ะโอ้ยพี่นิวเยียร์สวัสดีค่ะ พูดเลยว่าถ้ามีบ้านนะจะมีเพื่อนพะโล้แน่ๆพูดเลยนี่คิดไว้แล้ว พี่โอสวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้จากไทยแลนด์นะคะ ทำได้แน่นอน คิดถึงพี่นิวเยียร์จังเลยยังไม่ได้ไป ทะเลเลยเนี่ย แม่พามกินสวัสดีค่ะ ไม่ลำบากแค่กินมาม่านี่ก็กินมาม่านะ กินมาม่าเกาหลี <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ขอให้ได้ออดี้เร็วๆ สาธุ ถึงแม้ว่ามีตังค์พอที่จะซื้อเราก็ไม่ซื้อเราก็ยังไม่ซื้อหรอกมันรู้สึกว่าเกินตัวไปแต่ว่าถ้าถามว่าอยากได้รุ่นไหนในชีวิตเนี่ยก็เป็นออดี้แต่ถ้าถามว่าจะซื้อไหม ต้องมีเงินสักเคยคิดบอกตัวเองว่าต้องมีเงินสัก100 ล้านถึงจะซื้อออดี้ได้เพราะถ้าซื้อแล้วเรามันลำบากมัวแบบจะมีเงินจ่ายค่าน้ำมันไหมค่าอะไรค่า maintenance ไหนจะมีจ่ายค่าห้องไหมคือถ้ามันมีแล้วลำบากก็ไม่มีดีกว่า หัดร้องเพลงเตรียมขึ้นคอนเสิร์ต จะบอกว่าร้องตลอดในห้องน้ำไม่อยากจะพูด มาไลฟ์แล้วโอ้ใช่ใช่ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไลฟ์ชวนกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จองตั๋วไปสมุยอุ้ยขอบคุณนะคะเดี๋ยวน่าจะพี่แวนน่าจะแบบบอกเร็วๆนี้ว่าไปตอนไหนแต่ว่าตอนนี้ต้องลงก่อนเพราะว่ามากับพี่บิวตี้ไลฟ์แล้วนะคะทุกคนไปดูไป support กันด้วยอยากจะบอกว่าเรื่องบุคลิกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะถึงแม้ว่าชาจะมีน้อยนิดก็ตามแต่เดี๋ยวจะไปโรงเรียนด้วยก็ ไปแล้วนะทุกคนเพชรจะตีละบ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะคะ ไปแล้วไปแล้ว